Vedrai Tartaglia amoroso, notte e giorno girando,
4-2 หนึ่งเกม
belle turbando il riposo,
เริ่มต่อดีกว่า มีอะไรทำอ่ะ
Belle turbando il riposo,
อ่ะ อ่ะ
Pavoncino d'amore, vedrai Tartaglia amoroso, notte e giorno di torno girando.
เลข10ครับหมายเลข10ก็เดินไปแล้ว เดินนะ เตะไปนั่นแหละ 1-0 เฮ้ย ติงอยู่ไหนอ่ะ17หมายเลข17โมงครับส่งหมายเลข9ส่งให้หมายเลข10แล้วก็ส่งไป แล้วโกก็รับได้ <coughs> น่าเบื่อ หมายเลข6ครับเตะเอาโมงครับ เอ้ยเราก็โดนแย่งไปแล้ว แย่งเราต้องแย่งคืนแล้วก็เตะไป สุดยอด ไม่หนึ่งง่ายๆหรอกโว้ย ไม่ให้หนึ่งหรอก มาสูตรเดิม แล้วก็เขาเตะออก <coughs> เสียงเบาหน่อยก็ยังดี เสียงเบาหน่อยก็ เสียงเบาก็ขออภัยนะครับ อ่ะนี่ เฮ้ยโกโกโก นั่นแหละโกรับได้ไปแล้ว แล้วเสือกทำหน้า <coughs> ฮะ นั่นแหละ ถึงเวลาได้โชว์พาวของเรา เอ้า อ่ะ เราต้องทวงคืน ศักดิ์ศรี ของลูกผู้ชาย ต้องทวงคืน ทวงคืน เอา เราต้องทวงคืน เขาได้หนึ่งเราไม่ยอม เกือบไปแล้ว อ่ะ มาเลยนั่นแหละวิ่ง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  ทันไหมทันไหม1 เท่า นี่ เดี๋ยวให้ดูภาพช้านะฮะ ภาพช้าฮะ โอ้ยเป็นสเต็ปครับหมายเลข10เขาวิ่งไปแล้วครับ ไปฮะวิ่งแล้วครับ ยังสวยงาม เซฟเลย ต่อ มา หมายเลข10ครับ นั่นแหละเขาแซงได้ครับแล้วก็โดนแย่งคืน แต่เราไม่ยอมแพ้ครับหมายเลข10เขาวิ่งไปตัดหน้าเขาแล้วก็ส่งให้หมายเลข9แล้วก็หมดเวลา รวดเดียว มา1 พาร์ท1แมตช์มา ไม่ยอมอะ ศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชาย เราจะไม่ยอมไป 1-0 นะฮะ เราจะไม่ยอมให้เท่าเขาฮะ แมตช์นี้พี่ขอแล้วกันนะ เอา เขาไม่ยอมนะฮะเตะไปเลย หมายเลข9ครับ เขาจะได้หรือไม่ เขาได้ไหมได้แล้วครับ 1-2 มาล้างเลย นี่ครับภาพช้าโอ้ภาพช้าเขาเตะไปแล้วหมายเลข9ไปแล้วครับ วิ่งไปครับหมายเลข20เขาแยกครับกับ24เขากำลังแยกบอลนะ เดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ ยืนทำไมอ่ะ เนี่ย ไอ้เนี่ยมันยืน เฉย ยืนเฉยทำไม นี่ครับลูกสไตรเกอร์นะสวยงาม <coughs> ต่อ ไปเลย จะได้ 3-1 หรือไม่จะต้องมาลองดูกันนะ ผมขอสัญญาว่าผมจะได้ 3-1 ไหม ผมสัญญาว่าผมจะได้ 3-1 นะฮะ ผมจะได้3 ประตูต่อ 1นะฮะ ผมขอสัญญา ลูก เกียรติด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย เกียรติของลูกผู้ชาย 3-1 ผมต้องได้ 3-1 ฮะเกียรติของลูกผู้ชาย <coughs> ผมสัญญากับท่านผู้ชมแล้ว ผมต้องได้ 3-1 ผมต้องได้ 3-1 เกียรติของลูกผู้ชาย นั่นแหละครับ ผมทำตามสัญญา นี่ฮะ ภาพช้านะฮะ ผมทำตามสัญญาได้เลย ว่าผมจะเป็นลูกผู้ชาย ทำสัญญา ผมจะได้ 3-1 แล้วก็เป็นจริงๆนะฮะ ตามประกบปั๊บ โอ้โห โกเป็นไรไม่รู้ อยู่ดีๆก็นอน แฟบเลย <coughs> มา เลย มา เฮ้ย ทางนี้ มานี่ เอามานี่ เอามานี่เลย เอามานี่ มี เอามานี่ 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 นี่ นี่ เอามานี่ มานี่ เอามานี่ เอามานี่ ของผม ของผมครับ ของผม บอลของผมครับ บอลของผมครับ ของผมครับ ของผม เราไม่ยอมครับ ของผมครับ หมดเวลาครับ ครับผม สรุปคะแนน เรานำหน้าไป1นะ เรายิงไป7ครั้งนะครับ ยิงเป้าหมายไป4ครั้ง corner ไม่มีฮะ Pass Completion 63% Possession 50% Penalty 6.6 ฟาวล์ 1 การ์ดไม่มี Outside 1 ฮะ นุก FC ฮะ โอเค part หน้าเราเจอกับทีม เก่งมากเลย เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Love, love, love tonight. Love, love, love tonight. Love, love, love tonight. Love, love, love tonight.